คนก็รวยแต่โง่ หรือว่าบางคนรวยและความสงสารความเมตตาก็เหมือน เอฟ ซี ช่องหยาดนะคะรวยหรือไม่รวยแต่ว่ามีความเมตตาต้องการทำบุญต้องการเห็นเราโดนรังแก แล้วก็คิดวิเคราะห์เองว่าเออให้ค่าน้ำมันให้แกไปกินข้าวให้แกได้มีโอกาสต่อสู้เพราะว่าอายุก็มากแล้วคือดูแล้วไอ้พวกที่โดน ใส่ร้ายหรืออะไรน่ะมันต้องมีการหลักฐานเอกสารอ้างอิงเนาะและโดยเฉพาะตามกฎหมายใน เอฟ ซี มันใช้เวลานะคะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าการแจ้งความหรือว่าการถูก ตบทรัพย์ บางคนนะคะฟ้องตรงเพื่อหวังจะตบทรัพย์ศาลยกฟ้องบางคนเขาก็อายไม่พูดถึงแต่บางสิ่งบางอย่างมันนอกเกมค่ะเช่นไปทะเลาะกับเขาแล้วพอ ทะเลาะกับพระกับเจ้าหรือว่าทะเลาะกับผู้ทรงศีลทะเลาะกับชาวบ้านแต่ด้วยความที่เลวโดยกมลสันดานหรือว่าในสายเลือดหรือว่าอะไรเราไม่รู้ค่ะทำให้จิตใจโหดเหี้ยมใช้วาทศิลป์อันสกปรกน้ำลายบูดๆด้วยความเป็น เด็กสลัมหรือว่ามาจากที่ต่ำไม่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเพราะว่าพ่อแม่ก็อาจจะมีปัญหาว่าหาพ่อไม่ได้หาแม่ไม่ได้หรือว่ามาจาก สลัมแต่ขอสรุปสั้นๆว่าคำว่าสลัมนี่หมายถึงคนไร้การศึกษาคนไร้สามัญสำนึกคนไม่มีศาสนาในหัวใจหรือรวมแม้กระทั่งบางคนนะคะที่อ้างตัวว่ารวย มีความ ชัดเจนมีความเที่ยงธรรมแต่ว่าในจิตใจนี้อาจจะหิวแสงไปนิดนึงอยากจะมีแสงในโลกโซเชียลอยากจะเด่นในหมู่หมาเอ้ยหมู่หมู่กาหรือหมู่หงส์อันนี้ไม่รู้พูดคร่าวๆเนาะก็เลยลืมตัวนะคะอยากจะอวดรวยหรือว่ารวยจริงอันนั้นไม่เป็นไรเพราะว่า เอฟ ซี ของสายสายบุญของหยาดนี่รวยจริงแต่ไม่โชว์ไม่โมทำบุญก็ทำจริงนะคะแล้วก็ไม่อยู่ฝ่ายไหนหรืออยากทำบุญช่องไหนคุณทะเลาะกันคุณไปกัดกันเองไม่เอามารวมหรือว่าไปโง่ๆไปฟังควายหลอกลวงมาแล้วตัวเองก็เป็นควายแล้วก็มาเสี่ยมพวกเพื่อนเดียวกันที่คิดว่าเฮ้ยมึงเป็นเพื่อนกูนะมึงต้องฟังกูมึงต้องเชื่อกูนู่นคือตัวเองโง่คนเดียวไม่พอให้คนอื่นโง่ด้วยก็กลับกับคุณ เอฟ ซี ของหยาดนะที่สมอง สามัญสำนึกแล้วก็แยกแยะวิเคราะห์รู้เองว่าช่องไหนเป็นยังไงทั้งที่เคยช่วยเหลืออ่ากลุ่มยูทูบเบอร์ช่องนู้นตรงนี้แต่พอหลังจากนั้นรู้ว่าเฮ้ยช่องนี้มันเลวมันหลอกลวงฉันเนี่ยฉันเคยเป็นควายมาเป็นปีตอนนี้ฉันไม่เป็นควายแล้วฉันถอยออกมาตั้งหลักแต่ก็โดยพวกควายควายหมาหมาเดรัจฉานด่าเอาก็ไม่ถือโทษโกรธแต่ย้ายเข้าข้อหรือมีโอกาสนะจัดดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่า เอฟ ซี สายบุญที่มีเงินจริงๆเขาไม่มาบ้าน้ำลายหรือมาโง่ๆฟังเหมือนกับ เอฟ ซี โง่ๆสายบาปที่บางคนนะคะทำงานหนักมากแต่พอกินเหล้าเข้าไปสมองเลอะเลือนเขาพูดชมหน่อยจากที่ไม่เคยจะสวยไม่เคยจะรวยไม่เคยจะมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์เช่นแม่นางเมียเช่าหรือว่าอีกหลายๆนางนะคะเออนมเหี่ยวนมแฟบหรือว่าก็พวกโรฮิงญาพวกหมาขี้เรือนพวกเด็กสลัมไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในสังคมแต่ดิฉันนะคะเกิดมาพ่อแม่เป็นทหาร มีฐานะพอเลี้ยงลูก แล้วดิฉันเนี่ยก็ฝึกถูกฝึกฝนมาให้ทำมาหากินให้ช่วยพ่อแม่ให้มีความกตัญญูให้มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและที่สำคัญครอบครัวดิฉันสอนไม่ให้ใส่ร้ายป้ายสีข่มเหงรังแกผู้ที่ด้อยกว่า แต่ควรจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสิ่งที่เราพอช่วยได้ ในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนตามอัตภาพ และไม่ต้องไปหวังว่าช่วยเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาอ่อนน้อมมากราบมาไหว้มาชื่นชมมาหลอกลวงมาเยินยอเราไม่เคยค่ะด้วยความที่ครอบครัวที่ฉันสอนมาอย่างนี้นะคะ ช่วงที่ฉันอาจเจริญเติบโตมาก็เรียนหนังสือจนมีครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสามีที่มียศมีตำแหน่งไม่ใช่เหมือนเมียเช่าบางคนที่ชีวิตตกระกำลำบากการเรียนก็ไม่นั่นหรือครอบครัวแตกแยกต้องเลี้ยงลูกเองต้องลำบากลำบนแต่พอมาบั้นปลายได้อะพวกโรฮิงญาหรือเอาพวกขี้นกกะโหลกกะลารับเลี้ยงโดยที่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเป็นขี้ข้าในเรือนเบี้ยแล้วก็หมาหน้าห้องมันเห่าจังเลยค่ะ สงสัยมันรู้ว่าพรุ่งนี้ค่ะ มันจะโดนนะคะหมาขี้เรือนหน้าห้องนะคะสงสัยพรุ่งนี้มันรู้ตัวว่าจะโดนตำรวจอ่าสาดน้ำร้อนเรียกไปนะคะไปเล่นน้ำหมึก <laughs> โอ้ยน่าจะเป็นบัตรเชิญที่หกเนาะเออออกมา ออกมาดิ้นค่ะ แล้วก็โอ้ยหมาตัวนี้เขาชอบไล่งับจีวรพระค่ะ ก็วันนี้ได้ข่าวว่าโดนอ่า อะไรนะลวดหนามหนามหนามไม้ไผ่ หนามแบมโบเกี่ยวปากเอานะคะ เพราะว่าเพื่อนหมาตัวนี้นะคะที่เป็นอาโรฮิงญานะคะเป็นจำเลยของอาหลวงพ่อวัดดังนะคะ โอ้เป็นจำเลยค่ะ น่าจะสามหมายแล้วนะคะอ่าไอโรฮิงญาเพื่อนหมาขี้เรือนนะคะก็เลยออกมาแถกันใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้เดี๋ยวอยากจะต้องนอนแล้วเพราะว่าแกะคลิปเสร็จแล้วพรุ่งนี้ต้องเอาคลิปไปส่ง อ่าอันนี้เป็นของหมาขี้เรือนนะคะ วันก่อนนู้นก็ของไมเคิลแจ็คสัน แล้วก็ที่นู่นนะคะวังบุรพาก็ของผีเดินเซสามวันสามหมายเลยนะคะเป็นโจทย์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะก็เลยจะมีความสุขนิดนึงเนาะตอนนี้ได้ข่าวว่าเนี่ยค่ะได้ยินเสียงหมาหน้าห้องเห่าค่ะนอนไม่หลับ โอ้ลูกหมาก็ร้องยัวเยะยัวเยะหมาขี้เรือนไม่รู้เป็นผู้เพศผู้เพศเมียหรือว่าหมากระเทยก็ไม่รู้นะคะ ออกมาเห่าแว่ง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 น่าสมเพชเนาะโอ้ยปิดไฟนอนดีกว่าค่ะสงสัยอยากต้องปิดไฟนอนแล้วนะเพราะว่าทนเสียงหมาเห่าไม่ไหวกับ เอฟ ซี แกะคลิปเพิ่งเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เอ่อเก้าโมงเออสิบโมงสิบโมงอ่ะจะไปเต่างอยนะคะ เพราะว่า เออก็พอดีมีนัดนะคะกับตำรวจเนาะจะได้แจกบัตรเชิญเนาะโอ้ทำไมหมาขี้เรื้อนมันเห่าเหมือนรู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ตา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 วันนี้เราให้มาฟังเทปด้วยกันกับเพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหา บอกกลัวว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องอัยการส่งกลับไงเพราะให้สอบตรงนี้เพิ่มว่ายังไงชัดเจนขึ้นเป็นว่ามีประสบการณ์แล้วเป็นอะไรมันยัดมันที่มาห้องลับกันสองคน ไปกันค่ะ ไปตามรองห้องรับก่อน รับเฉพาะไม่ใช่ห้องเชือดนะคะอีสันจะเชือดตำรวจเอง เพราะว่าฉันแอบหลงรักรองมานานแล้ววันนี้รองสมยอมแน่ๆเลยรองบอกว่า มานี่มานี่มานี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี สิเข้าไปเนี่ยนะ ห้องเชือด
Yo.